เสร็จแล้วค่ะ เป็นท่านผู้ชมจะขายเท่าไหร่คะ จานใหญ่ เนื้อเยอะ หนึ่งที่ วันนี้จะทำกะเพรานะคะ หมูก็สับเอง เช็ดกินสวยนะคะ กินกลางวัน เมนูหยังก็ เมนูสิ้นคิดบ่ บ่เด้อ บ่เด้อ เมนูโควิดสันดอก เป็นอาหารจานเดียว ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ คุณยายสิเฮ็ดไข่ดาวซะก่อน คนละฟอง นี่ มักปิดหน้ามันจังซี่ เอาอีกจักหน่อยก่อน แบบนี้ แบบนี้ แบบสุกมาก ค้างบนข้าวเลย เนี่ย ใส่น้ำมันนิดหน่อย พริกกับกระเทียมที่โขลกไว้แล้ว หยดน้ำหน่อยนึง ตอนนี้คุณย่าใส่ซอสหอยเลยนะจ๊ะ 1 ช้อนครึ่ง สไปซ์หลายเติบอยู่ ช้อนครึ่ง อันนี้กะเอาเองเด้อ ไม่มีสูตรตายตัวหรอกเด้อ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล จะใส่น้ำตาลแดงนะคะ นี่บ่ค่อยมักหวานปานใดดอกนี่ ชิมก่อน ใส่ซีอิ๊วขาวอีกหน่อยนึง พอละ ใส่ใบกะเพราเลยจ้า เก็บมาจากต้นสดๆ ร้อนๆ นะคะ แล้วก็แช่ด้วยเบกกิ้งโซดา แค่นี้ละ อย่าแห้งหลาย ตักเสิร์ฟเลย ก็สิประมาณนี้เนาะ หน้าตามันออกมา ผัดกะเพราหมูสับ เดี๋ยวต้องมาด้วย เสร็จแล้วค่ะ เป็นท่านผู้ชมจะขายเท่าไหร่คะ จานใหญ่ เนื้อเยอะ หนึ่งที่ ชอบกดใช่ ชอบกดไลค์ ใช่ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณย่าด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณย่าเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ